สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับพวกเรามาจากกลุ่ม 5006 กลุ่มที่ 1 นะครับ มาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ซึ่งวันนี้พวกเราเนี่ยจะมาจัดกิจกรรมสันทนาการร่วมกับน้องๆนักเรียนที่โรงเรียนวัดกาหลงจังหวัดสมุทรปราการ
ครับผม
แล้วกิจกรรมเป็นไงบ้างครับ
โดยในกิจกรรมนี้นะครับมีชื่อโครงการว่าโลกในถุงผ้านะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราจะให้น้องๆเนี่ยได้มาวาดรูปลงไปในถุงผ้าของตนเองนะครับโดยใช้หลัก
อืม
SDG เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับซึ่งในช่วงเช้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้น้องๆเนี่ยทำกิจกรรมสันทนาการกันก่อนและในช่วงบ่ายเนี่ยเราให้น้องๆได้วาดระบายสีลงไปในถุงผ้าของตนเองที่วันนี้น้องจะได้รับไปคนละ1ถุงครับ
ใช่ครับ โดยกิจกรรมครับหลังจากช่วงบ่ายเนี่ยพอเราทำอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก่อนหน้านั้นเราจะมีการสอน SDG ทั้งหมด 17 ข้อให้น้องๆอีกด้วย เพื่อนำไปวาดลงไปในถุงผ้านั่นเองนะครับผม ซึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ครับผม
เราไปดูบรรยากาศ
เดี๋ยวเราลองเดินตามมาดู บรรยากาศของพี่ๆที่กำลังเตรียมตัวที่จะ ได้ รับกิจกรรมน้องๆนะครับ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์คนนี้เลยดีกว่าไงบ้างครับวันนี้เป็นไงสนุกไหมครับ
ยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับ
วันนี้น้องๆเป็นไงบ้างน้องๆน้องๆแต่ละคนดูน่ารักไหม
วันนี้ โอ้เท่าที่ดูแล้ว วันนี้น้องๆแต่ละคนดูน่ารักมาก
พร้อมไหมพร้อมไหม
อืม
พร้อมที่จะ
พร้อมมากบอกเลยว่าวันนี้เต้นจนกล้ามขึ้น
เงี้ยว ถ้าพร้อมขนาดนี้แปลว่าเมื่อคืนนอนมาเต็มอิ่ม
เต็มอยู่
นอนกี่โมง
นอนเที่ยงคืน
ตื่น
ตี 2
แหมพร้อมมากนะครับผม
เราเน้นแบบว่างีบเป็นพิธีพอไม่เน้นนอน เราเน้น
แต่ยังไงเราเต็มที่อยู่แล้ว
energy แน่นอนไม่
เราเต็มที่
drop บอกเลย
ใช่ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเราก็ไปดูกัน
เป็นไง
เต็มที่จริงไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน
ตามไปดูกันครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ตอนนี้เราอยู่ในช่วงไหนเอ่ย
ในช่วงบ่ายนะครับ ซึ่งในช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะเริ่มกิจกรรมที่จะให้น้องๆเนี่ยได้วาดรูปนะครับ โลกในถุงผ้าของตัวเองนะครับ โดยที่พี่ๆเนี่ยจะแจกสีให้กับน้องๆผู้กัน แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยวาดรูปลงไปในถุงผ้าของตัวเองเป็นโลกในแบบในจินตนาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางคนจะคิดว่าเป็นโลกแบบต้นไม้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบ
โลกที่พลังงานสะอาด
โลกที่มี ใช่หรือว่า
ตามหลัก SDG อย่างนี้ก็ได้
ได้ครับผม
อืม
แล้วก็เราเนี่ยจะสอดแทรก SDG เนี่ยเข้าไปในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เอาน้องๆทุกคนเนี่ยก็จะได้รู้ว่า SDG เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะแล้วก็โลกที่อยากให้เป็นเนี่ยอยากให้เป็นแบบไหนนะครับ
ครับผม โดยที่ SDG เนี่ยนะครับ ย่อมาจากคำว่า Sustainable Development Goal นะครับ หรือก็คือแผนการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ
อืม
เพื่อให้โลกนี้เนี่ยสามารถยืนยงคงกระพันได้นะครับ โดยที่ SDG เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 17 ข้อนะครับผม โดยที่ข้อ1นะครับก็คือการขจัดความจนให้หมดไปนะครับ ข้อ 2 ก็คือการขจัดความหิว ข้อ 3 ก็คือการมีสุขภาพที่ดี ข้อ4เนี่ยก็คือการมีการศึกษานะครับ ข้อ5เนี่ยก็คือมีความเท่าเทียมทางเพศนะครับผม ข้อ6เนี่ยก็คือมีน้ำและสุขาภิบาลที่สะอาดนะครับ ข้อ7เนี่ยก็คือมีพลังงานที่สะอาดนะครับ สามารถหมุนเวียนใช้เวียนได้ตลอด ข้อ8นะครับก็คือมีงานที่ดีและเศรษฐกิจที่ดีครับ ข้อ9เนี่ยก็คือมีอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนครับผม
ส่วนในข้อ 10 นะครับคือการลดความเหลื่อมล้ำนะครับผมข้อ 11 ชุมชนยั่งยืนนะครับข้อ 12 รับผิดชอบต่อสังคมที่เราอยู่นะครับข้อ 13 รับมือกับ culture change หรือสังคมหรือวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปนะครับส่วนในข้อ 14 นะครับมีระบบนิเวศทางทะเลที่ดีนะครับสัตว์ป่าสามารถอยู่อาศัยได้ข้อ 15 ครับมีระบบนิเวศบนบกที่ดีประชาชนทุกคนสามารถอยู่ได้นะครับข้อ 16 ครับสันติภาพสถาบันเข้มแข็งและข้อ 17 นะครับหุ้นส่วนนะครับเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเองนะครับทั้ง 17 ข้อ
โดย SDG ที่โครงการโลกในถุงผ้าของเราเลือกมาก็คือข้อ 4 การมีการศึกษาที่ดี และข้อที่ 15 การมีระบบนิเวศทางบกที่ดี ในส่วนต่อมาเราไปดูโลกในถุงผ้าของน้องๆกันดีกว่าครับ
พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมกล้องอยู่ฝั่งนี้กล้องอยู่ฝั่งนี้ โอเค แนะนำตัวก่อนเราชื่ออะไร
ไอริน
ไอริน น้องชื่อน้องไอรินนะครับอยู่ป
ป.5
.5 วันนี้เราวาดอะไรไหนโชว์ผลงานเร็ว
ขอดูผลงานหน่อยนะ
ไหนพี่ขอดูผลงานหน่อย
อุ้ย
สวยมากเลยนะ
สวยจริง
สวยมากเลยนะ
สวยจริง
อธิบายได้ไหมว่ารูปนี้คืออะไรอธิบายให้
เป็นทุ่งดอกไม้
น้องบอกว่าเป็นทุ่งดอกไม้ วันนี้สนุกไหมถามก่อนสนุกมากไหม
สนุกมาก
สนุกมากวันนี้พี่ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยเหมือนกันพวกพี่ก็สนุกมากๆเหมือนกันแค่นี้แหละครับขอมาแท็กมือก่อนแท็กมือ
ได้มือ
เย
สุดยอดครับ
้
ขอบคุณนะครับน้อง
ขอบคุณครับ โอเคครับแล้วบุคคลหน้ารายที่สองเราที่เรามาสัมภาษณ์ไหนดูโชว์ผลงานก่อนไหนโชว์ผลงานเฮ้ยโหโชว์ ว่าเป็นอะไรโลกใช่ไหม เป็นโลกนะครับ อันนี้น้องชื่ออะไร
ออโต้ครับ
ชื่ออะไรนะ
ออโต้ครับ
น้องออโต้น้องออโต้ทำไมถึงวาดรูปโลกบอกพี่ได้ไหม พูดดังเลย <laughs> ทำไมถึงวาดโลก
หรือว่าโลกของเราเป็นแบบนี้หรือเปล่า
รักโลก
ใช่ไหม เพราะเรารักโลกครับ
วาดโลกเพราะว่ารักโลกอยากให้โลกเป็นแบบนี้ตลอดใช่ไหม โอเคสุดยอดมากอนาคตศิลปินชัดๆโอเคครับขอบคุณมากแท็กมือ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เย้
เดี๋ยว
โอเคครับเราทำสัมภาษณ์น้องๆไปแล้วเนาะต่อมาเรามาสัมภาษณ์พี่ๆทีมงานกันบ้างดีกว่าวันนี้น้องๆเป็นไงบ้าง
น้องๆน่ารักกันทุกคนเลยครับ
น้องๆน่ารักทุกคนแล้วฝั่งนู้นล่ะ
น่ารักมากถึงจะมีดื้อแต่ก็ดื้อตามภาษาเด็กน่ารัก
ก็ดื้อตามภาษาเด็กวันนี้มีใครวาดสวยบ้างไหมเข้าตามีบ้างไหม
มีหลายคนเลย
มีน้องๆวาดสวยหลายคนเลยแล้วฝั่งนู้นมีใครวาดสวยบ้างไหม
เยอะมากเห็น วาดแบบอย่างกับศิลปินท่านหนึ่ง มาก
น้องแต่ละคนนี่คือวาดสวยกันมากถ้าแบบเหมือนถ้าเราดูเราตอนอายุเท่าน้องเนี่ยเราคงไม่วาดสวยขนาดนี้ <laughs> เราคงไม่วาดสวยขนาดนี้
ก้างปลาอย่างมาก
ใช่น้องมีโหพรสวรรค์แต่ละคนเก่งมากเฮ้ยโหมีโชว์ผลงานด้วย
ผมก็ว่า
นี่มีโชว์ผลงานด้วยแม่
ผมไม่มีเลย
โอเคครับก็เราไม่รบกวนเวลาเนาะให้ทุกคนไปพักผ่อนดีกว่าโอเคก่อนจากเราขอแท็กมือก่อน เอ้ยไม่ดังเอาใหม่เอาใหม่ โอเค
โอเคนะครับโดยกิจกรรมวันนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ค่อนข้างเหนื่อยกันมากจากกิจกรรมนี้แต่ว่าสนุกมากเป็นกิจกรรมที่สนุกจริงเพราะว่าแบบน้องๆเนี่ยน่ารักมากแบบให้ความร่วมมือกันแล้วก็แบบว่าโอ้โหสนุกน้องๆแบบให้เต็มที่โอ้โหเต้นกัน
ครับ ใช่ครับ ใช่โห
สุดเหวี่ยง
คือถ้าตอนให้ทำกิจกรรมสนุกสนานให้เต้นให้ทำอะไรก็ทำตามตอนสุดท้ายให้วาดรูปโอ้โหก็ตั้งใจวาดกันมากถือว่าน้องๆสุดยอดกันมากเลยนะครับโรงเรียนวัดกาหลงจังหวัดสมุทรปราการเนาะ
วาดกันสวยจริง ขอบคุณครับแล้วท้ายนี้เราก็ขอจากกันไปเนี่ยเอ้ยแท็กมือกันแท็กมือหน่อย
3 2 1